จากตอนที่แล้ว รายการ The Pattern ได้พาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับสีสันในวันไร้เสียงของเด็กนักเรียน โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์ที่เติมเต็มชีวิตให้มีคุณภาพไม่ต่างจากคนทั่วไปในสังคม ด้วยการเรียนการทำกิจกรรมต่างๆ ถึงแม้จะยากลำบากกว่าคนทั่วไป แต่เมื่อตั้งใจแล้วก็สามารถทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม หนึ่งในนั้นคือการร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็น เป็นการมอบโอกาสให้กับเด็กในโลกเงียบ ได้เป็นผู้นำในการทำความดี วันนี้รายการ The Pattern จะพาไปย้อนรอยความสำเร็จในวันวาน ที่มาของแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่นี้กับ 11 ปี กิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์เรามาทบทวนความปลื้มนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ จุดเริ่มต้นกฐินสัมฤทธิ์โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์เริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2553 ในปีนั้นน้องแอมได้ทำหน้าที่ประธานกฐินสัมฤทธิ์คนแรกของโรงเรียน และเป็นเด็กพิการทางการได้ยินคนแรกของโลกที่เป็นผู้นำทอดกฐิน สิ่งนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจ สร้างแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาทั่วประเทศ ถึงจะผ่านมาแล้ว 11 ปี แต่ความรู้สึกในวันนั้นยังคงสร้างความภาคภูมิใจให้กับน้องแอมอยู่เสมอ
ภูมิใจมากขอบคุณค่ะพระเจ้าก็ช่วย แล้วก็เป็นพระเจ้าสิ่งขั้นแรกมีโรงเรียนอื่นๆคุณควรกันที่สองที่สามต่อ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 รู้สึกว่าภูมิใจขั้นแรกค่ะได้บุญ ให้หลวงพ่อแล้วก็ให้ประชาชน ผู้ใหญ่คนแก่ เด็กๆได้เรียนบุญ เด็กดี ทำดีวามดีค่ะ
ในปีนั้นคุณครูและนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์ต่างก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมทำกิจกรรมนี้และได้ออกไปเชิญชวนชาวบ้านในชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงมาร่วมทำบุญ ในวันงานได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี งานทอดกฐินสำริดปีแรกของโรงเรียนเลยสร้างความประทับใจให้กับคนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ครูอาจารย์ที่พาเด็กมาร่วมงาน รวมถึงชาวบ้านต่างก็ปลาบปลื้มใจ ทุกความประทับใจที่เกิดขึ้นมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่เด็กในโลกเงียบได้รับโอกาสให้เป็นผู้นำในการทอดกฐินสำริด
พระคำพโยค่ะเอาให้ ขอบคุณประธานให้ แล้วก็ให้หลวงพ่อ มีให้วัดที่จะพาน้อย วัดกะเพรารู้สึก ได้บุญ ของเรารู้สึกแบบ เมื่อกี้แล้วว่าพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ หูไม่ได้ยินหลวงพ่อเขาให้ กิ๊ก ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ หูได้ยิน ดีเด็กๆสอง งาปะ คำ รู้สึกก็โอเค รู้สึกก็ภูมิใจ คนแรก ของแอม ต่อไป เด็กๆก็ให้เรียนรู้ต่อ ขอบคุณหลวงพ่อ ให้แอมเป็นประธานกฐินแล้วก็ ให้หลวงพ่อสุขภาพแรงๆดีขึ้นขอบคุณค่ะ
ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อธรรมชโยที่อยากให้เด็กในโลกเงียบได้รับบุญใหญ่ ท่านจึงมอบโอกาสให้กับโรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์ จากจุดเริ่มต้นวันนั้นส่งต่อความดีมาถึงปัจจุบันสร้างความภาคภูมิใจให้กับประธานกฐินสำริดรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่เข้ามาสานต่อกิจกรรมนี้รวมไปถึงผู้ปกครองที่ปลื้มใจไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน
คุณครูโทรบอกก่อนว่า พี่แอมจะได้เป็นประธานกฐินโอ้ตอนนั้นพอแม่รู้ข่าวแม่ก็ขนลุกหมดเลยก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์แล้วก็มาฟังหลวงพ่อพูดด้วยว่าเขาเป็นโลกมืดอะแต่เขาสว่างไสวในทางธรรมแล้วก็แม่ก็ภูมิใจอะค่ะที่หลวงพ่อได้ เอาผ้าให้กับมือพี่แอม ขอให้สุขภาพหลวงพ่อแข็งแรงหลวงพ่อจะได้สืบสานคำสั่งสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่มาให้มนุษย์ทั้งหลายที่ยังอยู่ในโลกมืดที่หลวงพ่อได้ตั้งใจอะค่ะ ที่ได้ทำให้กับเด็กโลกมืดได้พบกับแสงสว่างต่อไป ขอให้สุขภาพหลวงพ่อแข็งแรงมากๆและอายุยืนยืน สืบสานพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
โอกาสที่ได้รับจากหลวงพ่อธรรมชโย รวมไปถึงการที่คุณครูและคุณพ่อคุณแม่คอยสนับสนุน คอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ทำให้น้องแอมได้พัฒนาตนเองและเติบโตอย่างเข้มแข็ง
แล้วตอนนี้เรียนก็จบแล้ว ต่อหาทำงานไปช่วยพ่อแม่ทำโทผ้า แล้วก็ตอนนี้แอมทำงานเตี้ยป้าเดียม มาหาที่ที่นี่ แล้วก็ช่วยแม่ดูแลหายเวลา มีคนรับแทงคืนคนเยอะไปบ่าย200
คณะ
ถึง 500 คน ช่วยพี่สาวช่วยทำงานดูแลทำงานต่างๆได้ค่ะเราก็รู้สึกมีความสุขแต่ดูแลคุณพ่อแม่ตลอด
การที่แม่มีลูกอย่างนี้แม่ต้องใช้สติมากเลยต้องอ่านให้ขาดว่าถ้าเขามาอย่างนี้แล้วเราจะไปยังไงจะถามว่าแม่คิดแทนลูกไหม แม่คิดต่อให้ลูกมากกว่าเพราะว่าชีวิตประจำวันเดี๋ยวนี้มันอันตรายแล้วก็ มันอยู่ยากถ้าไปเจอปัญหาอย่างนี้พี่แอมต้องทำยังไงอะไรยังไงก็คิดว่า หายเหนื่อยไปบ้างแล้วล่ะค่ะ 70% นี่แม่มาแล้วมาถึง 70% แล้ว เหลืออีก 30% ไม่รู้ว่าแม่จะสอนเขาไปได้แค่ไหนแต่ก็ วางชีวิตไว้ให้ชีวิตประจำวันของเขาไว้ให้อะคือไปอยู่กับใครก็คงไม่ทุกข์ใจแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขารู้หน้าที่ของการเป็นอยู่ทุกวันเนี่ย
แล้วก็ขอบคุณแม่ที่เกิด ครั้งแรกหูงวง แต่หูไม่ได้ยินไม่รู้เรื่อง แล้วก็แม่ยาก็ฝึก พูด อาปากแต่ว่าหูไม่ได้ยินมองจับตา มองอาปาก เพราะสงสารแม่เหนื่อยว่า
ฝากผู้ปกครองของเด็กๆที่ พิการหูทั้งหลายอะค่ะ เรามีลูกพิการแล้วอะแต่เราต้องอ่านเราต้องดูลูกให้ สนใจลูก สักหน่อย ทุกคนนะคะผู้ปกครองทุกคนเหมือนแม่ไม่ใช่คนเก่งแต่ว่าแม่เรียนรู้กับพี่แอมมาแม่รู้แต่ว่าแม่อยากฝากน้องๆหรือใครก็แล้วแต่เป็นพี่ป้าน้าอา ให้ดูแลแล้วก็ให้มองเด็กคนนี้แล้วก็อ่านให้ขาดแล้วก็ช่วยเหลือเข้าไป ในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เป็นประธานกฐินก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองทั้งหลาย ส่งเสริมให้ลูกได้เป็นประธานกฐินซึ่งบุญนี้ใหญ่หลวงนัก ในคนเราชาวพุทธเด็กดีไม่ดี มันอยู่ที่ใจเราไม่เพราะฉะนั้นเราต้องฝากฝัง ศีลห้าไว้ในใจเด็กทุกๆคนนะคะ
หลังจากทอดกฐินสัมฤทธิ์ปีแรกจบลง โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์ยังคงสานต่อกิจกรรมทุกปี โดยมีรุ่นพี่คอยเป็นแบบอย่าง สร้างแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้อง ส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่นมาถึงทุกวันนี้
อิมัง มายัง ภันเต สะปะริวารัง
น้องยอชเป็นอีกคนหนึ่ง
ติ หานิ
ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่ เลยตั้งความหวังเอาไว้ว่าอยากเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ เมื่อโอกาสมาถึงจึงพยายามทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด เริ่มด้วยการฝึกท่องคำกล่าวถวายผ้ากฐินให้คล่อง
อะทินะทีวะนะทุสัน ปะฏิคคัณหาตุ
ตอนเด็กๆ ผมเห็นพี่ๆหัดท่องคำถวายผ้ากฐิน ครูแตงบอกว่ารอให้ผมโตกว่านี้ก่อน ถึงจะได้เป็นประธานกฐินครับ ตอนผมอยู่ม.1 ผมก็พยายามที่จะฝึกกล่าวคำถวายผ้ากฐิน และฝึกพูดอยู่บ่อยๆครับ ต้องตั้งใจมากจริงๆครับ เมื่อผมอยู่ม.2 ผมก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นประธานกฐิน และตอนนี้ผมก็สามารถท่องคำถวายผ้ากฐินได้แล้วครับ
กว่าจะเปล่งเสียงออกมาได้แต่ละคำต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากถ้าไม่มีความตั้งใจคงถอดใจไปนานแล้วแต่เพราะได้รับกำลังใจจากคุณครูทุกท่านคอยดูแลเอาใจใส่
อัตตะ โตโลตะ
ทำให้ฝึกพูดได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
นันโน
น้องเขาจะออกเสียงไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ยินเสียงของเราที่เราเปล่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเน้นทำภาษามือให้เด็กดูด้วย แต่ยอดเป็นเด็กที่ตั้งใจ มีความพยายามมาก ครูก็พยายามสอนเวลาว่างก็ครูหลายๆคนก็จะมาช่วยสอน อย่างครูสอนภาษาไทย ครูก็จะ ว่างก็จะเรียกมาสอนอะไรแบบนี้ค่ะ ครูก็จะนั่งอยู่ข้างๆข้างๆกับยอดตลอด เวลาที่ออกเสียงบางทียอดผิด ครูก็จะพูดข้างๆเนี่ยยอดจะได้ยิน แต่บางครั้งอาจจะไม่ชัดเจน เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหูของเขาเนี่ยตึง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่เราพูดแล้วเราออกเสียงก็เลยไม่ชัดเจน ครูก็อาจจะให้เขาเนี่ยมา ยอดนะคะ มาสัมผัสที่คอ เวลาที่ออกเสียง เขาก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยมันต่างกันแล้วนะ เสียงที่ออกมันต่างกัน ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ข้อ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 เว้นจากการพูดโกหก ข้อ 5 เว้นจากการดื่มของมึนเมา
ใกล้ถึงวันทอดกฐินน้องยอชยิ่งตั้งใจเต็มที่ทั้งทำบุญนี้ด้วยตัวเองและชวนพี่ๆน้องๆรวมถึงคุณครูมาร่วมทำบุญโดยมีท่านผู้อำนวยการวราพรจึงสุวดีคอยช่วยสนับสนุนกิจกรรมในวันนั้นทุกคนต่างมีความสุขที่ได้ทำบุญร่วมกันทั้งโรงเรียน
เด็กก็จะยิ้มแย้มดีอะค่ะ แล้วมีความสุขในการร่วมทำบุญตรงนี้ เด็กบางคนรีบ พี่ยอดยังไม่ทันเอากล่องมาให้เด็กหยอด เด็กก็จะบางคนจะลุกขึ้นมาที่จะ วิ่งไปหยอดก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีความสุขอย่างหนึ่ง เป็นผลที่ดีนะคะ ก็เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง แล้วก็ให้เด็กรู้จักร่วมทำบุญนะคะ เสียดายที่ว่าเราไม่มีโอกาสที่จะพาเด็กไปดูกฐินสำริดทั้งโรงก็คือเราเลือกตัวแทนไปส่วนหนึ่งอะค่ะ แต่เดี๋ยวพอ ครูที่ว่าไปถ่ายภาพมาอาจจะมา ทำ PowerPoint นำเสนอหรือวิดีทัศน์ให้กับเด็กดูค่ะว่าเราได้ไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเด็กก็จะมีความสุขตรงนี้ด้วยร่วมกับเรา
นอกจากร่วมทำบุญ น้องยอชกับเพื่อนๆ ได้ช่วยกันเตรียมพานพุ่มกฐินที่จะนำไปถวายยังที่พักสงฆ์บรรพตมณี อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันทอดกฐิน แต่ละคนตั้งใจกันเต็มที่อยากให้พานพุ่มกฐินที่ร่วมกันทำออกมาสวยงามที่สุด เด็กๆ ได้เรียนรู้การทำบุญ เข้าใจความสำคัญของการทอดกฐิน และยังได้กลับไปแจ้งข่าวบุญที่บ้าน ตั้งใจชวนญาติพี่น้องมาทำบุญด้วยกัน เห็นแล้วก็ปลื้มใจ เพราะถึงแม้เด็กจะพูดไม่ได้ แต่สื่อสารจากใจถึงใจ คนที่พบเห็นเลยเกิดความเอ็นดู และร่วมกิจกรรม ด้วยความเต็มอกเต็มใจ เพราะอยากได้บุญใหญ่ ครั้งนี้เลยช่วยสนับสนุนเต็มที่ อีกทั้งยังอยากให้เด็กๆ กลับมาชวนทำบุญทอดกฐินสัมฤทธิ์ในปีต่อไป
ดีใจว่าโอ้ยล้านเกิดมานี่พูดไม่ได้ยังได้เป็นประธานกฐินกาว่าเกิดชาตินึงแทนใดเขาต้องพูดได้แต่นี่รบล้อไม่พอแต่พูดไม่ออกอีย่างมีความรู้มีประสบการณ์ว่าทอดกฐินนี่คืออะไรไปทอดกฐินนี่เพื่อประสงค์อะไร ความรู้ที่เราได้เนี่ยได้มาจากไหนคือความรู้ที่ได้มาเนี่ยเพราะความพยายามความเรียนรู้ความพยายามและบุญที่เขาส่งให้เราได้พูดได้มั้งต่อไปข้างหน้าชาติหน้าชาตินึงชาติใดอาจจะเป็นคนดีก็ได้ นั่นแหละสนับสนุนให้เขาให้เป็นคนดีให้ได้
วันทอดกฐินสัมฤทธิ์ปีนี้ คุณครูได้พาเด็กนักเรียนออกเดินทางจากโรงเรียนตั้งแต่เช้า มาถึงที่พักสงฆ์บรรพตมณี ก็ได้เห็นชาวบ้านทยอยเดินทางมาร่วมงานบุญ ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านในอำเภอทับสแก และมีบางส่วนเดินทางมาจากอำเภอบางสะพานที่อยู่ใกล้เคียง
แม่ชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสังครานงามกว่าดวงดาว ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล
ภายในที่พักสงฆ์บรรพตมณี ท่านผู้อำนวยการวราพรจึงสุวดี นำคุณครูและนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์ทอดกฐินร่วมกับชาวบ้านในชุมชน ทุกคนต่างปลาบปลื้มใจที่ได้มาร่วมกันทำนุบำรุงวัดประจำชุมชนให้เจริญรุ่งเรือง ชาวพุทธทั้งหลายจะได้มีสถานที่สั่งสมบุญกุศลและประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน
สุขใจเหลือเกินสองมืออัญเชิญ
คตยนาอภิสังตวนพาจางอุการณีญาณการณีอุปสมา
ถึงแม้จะไม่ได้ยินเหมือนคนทั่วไป แต่เด็กโสตศึกษาก็รักในพระพุทธศาสนาและทำหน้าที่ชาวพุทธได้อย่างดีเยี่ยม ชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างเห็นถึงความตั้งใจนี้ และนึกชื่นชมในความพยายาม เมื่อได้ยินประธานกฐินสำริดนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลี
อิมังมายัง ภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
อาทินะจิวะระพุทธัง
กะฐินะจีวะระทุกขัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนจะยามะ
โอโณชยามะ
อาทิ โน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมกับบริวารเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับผ้ากฐิน
จงรับผ้ากฐิน
พร้อมกับบริวารนี้
พร้อมกับบริวารนี้
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอามิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของนายศิรภพศรีจันทร์ ประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีมีสตาร์
บุญทอดกฐินเป็นมหากาลทาน ทุกวัดจะรับกฐินได้เพียงปีละ1ครั้ง บุญนี้จึงเป็นบุญสำคัญที่ทำได้ยาก นอกจากความปลื้มที่ได้มาทอดกฐิน วันนี้ทุกคนต่างปลาปลื้มใจที่เห็นเด็กโรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์ทำในสิ่งดีงามน่ายกย่อง แม้จะอยู่ในโลกเงียบ แต่กลับมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และได้ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคน เกิดความประทับใจ พร้อมกับรู้สึกชื่นชม โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์ที่สนับสนุนให้เด็กๆ เข้ามาเรียนรู้วิถีชาวพุทธ จะได้เข้าใจการทำบุญ และเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเอง
น่าประทับใจตรงที่ว่าชาวบ้านเขาร่วมมือกันออกร้านนะมาเต็มใจเนี่ยมา เอามาจองเป็นออกร้านอาหารนะคะแล้วก็ร่วมกันแม้กระทั่ง ผู้ใหญ่บ้านอบต.เนี่ยค่ะก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากเลยค่ะเพราะว่า ท่านก็เห็นว่ามาตั้งแต่วัดนี้มันไม่มีอะไรเลยหลวงพ่อท่านก็มาพัฒนาที่นี่นะคะจนเรียกว่าให้ได้เป็นศาสนสถานที่ให้คนได้มาทำบุญนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านก็สอนในคนได้นั่งสมาธิจากวัดร้างไปแล้วเนี่ยก็กลับมาพอมีงานก็จะเต็มศาลาหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะปลื้มมากเลยค่ะที่วัดนี้ไม่เคยขาดกฐินสำริดเลย <laughs> นะคะเพราะว่าทำวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยก็เมตตานะคะได้ให้เด็กๆมาสร้างบุญที่นี่ก็เลยสร้างกันมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะโรงเรียนโสตเนี่ยค่ะเจ้าอาวาสที่นี่ท่านก็ชี้แจงให้ประชาชนเนี่ยที่ในบริเวณนี้เข้าใจว่าการที่ให้เด็กๆโรงเรียนโสตเนี่ยมีโอกาสมาเป็นประธานกล่าวกฐินเนี่ยมันมีอานิสงส์สำหรับพวกเรานะและเราก็เลยได้บุญนี้กันมาทุกปีเลยค่ะก็อยากให้โรงเรียนโสตเนี่ยค่ะ ได้ทำอย่างนี้ไปทุกปีเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรมันพวกเราชาวบ้านเนี่ยเห็นแล้วเรารู้สึกดีมากอะค่ะที่ว่าได้เห็นคุณครูนะคะคุณครูที่ มีจิตใจที่จะสอนเด็กที่แบบพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอยู่ๆคุณครูก็สนับสนุนให้เด็กได้มาทำกิจกรรมพระพุทธศาสนาได้มาทอดกฐินได้มาทำบุญอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่พวกเราอ่ะชาวพุทธประทับใจมากเลยอะค่ะแล้วก็เราก็อยากจะขอบพระคุณผอ.โรงเรียนโสตมากเลยค่ะที่ว่าสนับสนุนให้เด็กๆนะคะได้มีกิจกรรมอันนี้และที่สำคัญที่สุดก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะคะที่เมตตาให้กับเด็กๆได้มีโอกาสอันนี้ค่ะเราก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยมากเลยเจ้าค่ะ
เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความรู้สึกปลาบปลื้มเป็นวันที่เรามารวมกันอยู่ที่นี่หลายๆคน กิจกรรมในวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นความรู้สึกประทับใจไปในใจของเด็กๆ ซึ่งโดยปกติแล้วเด็กๆไม่ว่าจะทำอะไร เด็กๆจะมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะยากลำบากกว่าเด็กคนอื่น แต่สำหรับในวันนี้สิ่งที่ยากของเขา มันก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ยาก รวมทั้งผ้ากฐินที่เราถวายในวันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้พุทธศาสนาหรือพระสงฆ์ท่านได้ บำเพ็ญธรรม และสิ่งเหล่านี้ก็จะกลับมาถึงเรา ทุกๆคนค่ะ สิ่งเหล่านี้พวกเราสัมผัสได้ทำให้เราได้มารวมใจได้ทำสิ่งดีๆในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่คอยช่วยสนับสนุนผมและเพื่อนๆนะครับ ผมอยากให้มีการทำบุญทอดกฐินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณคุณครูที่คอยช่วยแนะนำและสอนฝึกพูดให้ผม ขอบคุณเพื่อนๆที่มาช่วยทำพุ่มกฐิน และได้ไปเดินชวนญาติพี่น้องร่วมกัน ขอบคุณน้องๆนะครับที่มาร่วมทำบุญ และผมอยากเชิญชวนน้องๆได้มาเป็นประธานกฐินเหมือนกันกับผมนะครับ
ตลอด 11 ปีที่ผ่านมา กิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์ได้สร้างแรงบันดาลใจ และส่งต่อโอกาสให้เด็กในโลกเงียบ ได้เป็นผู้นำในการทำความดี ทำให้เด็กๆได้พัฒนาศักยภาพ จนเกิดความมั่นใจในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคม และมีหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ ความดีนี้ยังได้ขยายไปสู่บุคคลและชุมชนรอบข้าง สร้างความสุขให้กับชาวพุทธทุกวัย ที่มาร่วมกันสานต่อกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และได้สร้างต้นแบบที่ดี ฝากไว้ในสังคมไทย